เฮ้ยนู่นนะนู่นนะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ใช่เปล่าใช่ครับใช่เหรอยิงดิใช่ใช่นั่นน่ะข้างหน้า
ผมเดินทะลุเข้าไปนะ
สองทางหลังทางลงเขาอ่ะ โดนแล้วโดนแล้ว ไม่โดนเขายังไม่โดนยิงนะ ข้างหลังเขายังไม่โดนยิงนะ เขายังไม่ตายนะโจรน่ะ
โจรนั่นน่ะนั่นน่ะ โจรอยู่ข้างหน้าเลย
โจรข้างบนยังไม่โดนยิงนะยังไม่โดนโดนยิงนะใครบอกโดนยิงไม่โดน
ข้างบนมีหนึ่งคนนะครับ
ข้างบนมีหนึ่งคน
พี่เข้มมากเลยพี่
ด้านหลังพวกเราใช่ไหมครับทางข้างหลังพวกเราใช่ไหมครับ
ตายแล้วตายแล้ว บอสตายแล้ว
เขาพูดรู้นะพี่